สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแสบสู้ขู่สู้คนครับ มื้อนี้พ่อๆกันคือเก่าครับพี่น้องกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมโอ้ฝูงบินต่ำหลายครับ <laughs> มาครับพี่น้องมื้อนี้จุครับพี่น้อง แก้มือคลิปก่อนนะครับ จุเสือร้องไห้ครับพี่น้องนี่ครับได้แบบปึดๆมาเลยครับมื้อนี้มื้อนั้นได้ตั้นน้ำมันมันครับ <laughs> มื้อนี้ได้แบบปึดๆครับพี่น้อง ตับหวานคำโป่มๆโลดครับคำใหญ่ๆครับพี่น้อง มากับผักสดกะหลายแนวครับพี่น้องครับ ต้นหอมสะระแหน่นะครับอ่าผักชีใบเลื่อย ครับ อ่าแล้วก็ ถั่วฝักยาวนะครับ กะหล่ำขาดบ่ได้กับมะระขี้นกครับพี่น้องเนี่ยครับแนวมักบ่าวเชน มาครับมาจุดจวดน้ำกันข้าวเหนียวกับตั้งไว้ทั้งหน้าพี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวแมงวันสิเอาไปกินก่อนเหมือน <laughs> ฝูงบินต่ำหลายครับ เอากะสร้างมันนะครับพี่น้องไล่ซอยกันเอา บูเกี่ยเข้า มามาครับ เอาแบบคำใหญ่ๆเลยครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ มาฝากพี่ตอนน้อง คิดอยากครับพี่น้อง อืมใส่กับเจียวขี้เพียขุ่นๆขมๆ อือหือ อืม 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 ปึดๆเลยครับพี่น้องอืม นี่ครับ จวดๆน้ำกัน โอ้ ฝูงบินต่ำหลายครับเมื่อนี้ไล่ซอยกันได้เลยครับ อือหือ อืม ตับหวานครับพี่น้อง โอ้ อืม คำใหญ่ๆเบิ่งกันนะ แซ่บคือเอาครับพี่น้อง โอ้จะไม่มีแมงวัน <laughs> เนื้อแดงดีขนาดครับ โอ้สุดยอด อือหือ อืม ขมอำลำ อืม สุดๆครับเมื่อ เปิดเปิดเลยครับเนี่ยครับ เสือ อืม ฟังเสียงหย่ำเสือครับ ไปหมด อืม ฟังเสียงนกเขาโค้ไปน้ำครับ อืมหลายครับ <laughs> ได้กินเนื้อสดครับพี่น้อง อืม อืม ขมอำลำ แซ่บๆเพื่อเอาครับพี่น้องอิ่มแล้วครับ เหลือสองตอนเอาบ่เบิดครับพี่น้อง เอาขอโทษขออภัยครับ สุดๆแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ คักคือเก่าครับพี่น้อง สุดยอดครับมื้อนี้ใส่คำใหญ่ๆครับพี่น้องอิ่มเร็วแน่จักหน่อยครับเพราะว่ามันคำใหญ่ <laughs> มีแต่ตอนใหญ่ๆครับเอาบ่เบิดนี่ครับสองตอนพุ่นน่ะ ซอยแบบบักใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง ก็แซ่บคือเก่าครับ จุ๊เสือร้องไห้ครับพี่น้องมื้อนี้ ตับหวาน เนื้อสดๆครับ แจ่วขี้เพี้ยขุ่นๆขมๆใส่กับมะระขมอำลำคือเก่าครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง บ่าวเชนก็เอาบรรยากาศครับทงไฮทงหน้าครับมาฝากพี่ตอนน้องนะครับ ข้างเตาถ่านข้างโพ้นขามคือเก่าล่ะครับพี่น้องมุมนี่แหละครับ <laughs> ชัดสุดล่ะครับพี่น้อง เอา ก็ต้องขอโทษขออภัยครับมื้อนี้ถ้าผิดพลาดประการใด แมงวันก็หลายแดจักหน่อยครับฝูงบินต่ำหลายจักหน่อยครับมื้อนี้ไล่จนปวดแขนครับพี่น้อง เอาก็เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้องก็ฝากคือเก่าครับพี่น้องมักบ่มักกะไลครับถ้าถืกใจก็แชร์บ่าวเชนนะเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นแห้งอกแห้งใจกันครับ บ่าวเชนก็ได้มากินฝากพี่ต้อนน้องแล้วครับมื้ออื่นก็สิหาแนวมากินให้เบิ่งใหม่คือเก่าครับพี่น้องมื้อวานนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปครับติดธุระครับพี่น้อง เอาไก่ออกชนสนามเอ้า <laughs> หมาไล่ไก่ล่ะท่านคน ไก่หลายแน่จักหน่อยครับพี่น้องบ่าวเชนอยู่ฟาร์มไก่นะครับ เลี้ยงไก่ชนครับพี่น้องอาชีพหลัก ครับ เอากะ เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับขอให้สุขสม ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่สักก่อนครับสวัสดีครับ